สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ในรูปแบบราศีนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการตรวจดวงชะตานะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ หรือว่าชาวลัคนานะคะ เมถุนก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ย้ำกันอีกรอบค่ะว่าคลิปนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอุปกรณ์วันนี้นะคะก็คือจะเป็นไพ่นะคะ สุขใจกับแผ่นธัมศิลป์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของไพ่ที่เป็นเลขนำโชคด้วยนะคะ มาครบจัดเต็มเหมือนเดิมเลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นสับไพ่แล้วก็ครูจะเลือกไพ่ขึ้นมา 12 ใบนะ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูในการทำคลิปนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับครูได้ง่ายๆ โดยการกด Subscribe และกดไลค์ส่วนใครที่นะคะอยากจะติดตามทั้ง 2 ช่องทางเลย อยากจะดูดวงฟรีนอกเหนือจากช่องทางนี้ก็ไปเจอกันได้ค่ะ ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าจะมีการไลฟ์นะคะ ถามสดตอบสดในเพจเช่นเดียวกัน โอเคมาเลือกหน้าไพ่กันเลยเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ค่ะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาดูตั้งแต่ตำแหน่งแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งตนุนะคะ ต่อมาค่ะ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตัวตนของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงนี้นั่นเองนะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะ คุณไม่คิดอะไรเลยนะ ภาพเป็นห้องนอนแปลว่าอะไร ใจมันอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาส่วนตัวเท่าไหร่ หรือว่าในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะ อาจจะนอนน้อยหรือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะนอนดึกมากเกินไปนะ ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันมีความสุขหรือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะตอนนี้มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายที่สุดละ คือการนอนเต็มที่หรือการได้ดูหนังการแบบฟังเพลงที่ตัวเองชอบแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าถึงแม้ในเรื่องของตัวตนเนี่ยอาจจะรู้สึกชิลสบายนะคะตามที่ไพ่บอกแต่พอมาเป็นถึงในเรื่องของงานนะในเรื่องของการทำงานเรายังคงสามารถที่จะทำงานได้ดีค่ะสิ่งที่ไพ่บอกมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประสานงานการ present หรือว่าการพูดคุยกับคนอื่นต่างๆนะงานราบรื่นดีแล้วก็ มีในเรื่องของการ support คนสนับสนุนด้วยนะเพื่อนร่วมงานก็คอยช่วยเหลือหัวหน้าก็รู้สึกว่าเราโอเคนะคะเป็นการแสดงศักยภาพนะคะซึ่งจะส่งผลดีกับเราแน่นอนนะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาใบนี้นะคะจะสะท้อนให้เห็นว่ามีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการที่จะปรับเงินเดือนขึ้น เลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าส่งผลดีนะคะในเรื่องของงานเผลอๆนะคุณอาจจะได้โบนัสก็ได้จากผลงานที่คุณสะสมมาตลอดทั้งปีนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวราศีเมถุนค่ะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งกระดุมพระในเรื่องของการเงินนะคะการเงินในช่วงนี้นะคะคุณก็คือรู้จักเก็บออมมากขึ้นนะคะถึงแม้ชาวราศีเมถุนจะเป็นกลุ่มคนธาตุลมแต่ว่าในเดือนนี้คุณมีสติกับในเรื่องของการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะอย่างแรกเลยที่เห็นก็คือคุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะใช้จ่ายประหยัดนะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเดือนจนไปถึงสิ้นเดือนได้เลยนะคะแต่ว่าการใช้จ่ายนั้นนะคะบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าการเก็บออมทั้งหมดคุณเก็บเพื่อที่จะจ่ายนะอาจจะเพื่อท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อที่อยากจะซื้อของนะที่ตัวเองอยากได้นะทีนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะในเรื่องของอย่างอื่นเพิ่มเติม ที่จะขยายว่าถ้าเกิดการเงินของคุณเนี่ยจะหมดไปกับอะไรต้องระมัดระวังนะคะถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเตือนแบบนี้หมายถึงว่าตัวคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องทำอะไรเกี่ยวกับรถนะคะหรือว่าเกี่ยวกับบ้านนะคะอาจจะเสียเงินไปกับตรงนี้แต่ว่าเป็นการเสียเงินที่คุ้มค่าแล้วก็เป็นการเสียเงินที่สมเหตุสมผลนะตามไพ่เลยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะจ่ายได้นะคะ support ในเรื่องตรงนี้ได้ก็ถือว่าดีนะคะรวมถึงคนที่คิดนะคะวางแผนในเรื่องของการที่จะออกรถใหม่นะคะหรือว่าซื้อบ้านนะคะมีการกู้มีการหยิบยืมหรือว่าเป็นในเรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับแบงก์ก็มีโอกาสที่จะผ่านสูงเช่นเดียวกันค่ะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสาชะพูดถึงในเรื่องของแวดล้อมก่อนแวดล้อมนะชิลสบายไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยที่สำคัญตำแหน่งนี้จะบ่งบอกถึงในเรื่องของเพื่อนด้วยในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่จะนัดเพื่อนไปกินข้าวนะคะหรือว่าพักผ่อนปาร์ตี้กันนะคะชาบูหมูกระทะแบบนี้นะคะไพ่ขึ้นมาก็ถือว่าส่งผลดีก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ชาวราศีเมถุนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอผู้คนหลากหลายนะคะถือว่าดีไหมถือว่าดีนะคะเพราะว่าการไปเจอหรือว่าการไปสังสรรค์เนี่ยมันจะส่งผลทำให้คุณมีความสุขกายสุขใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือในเรื่องของการ ใช้จ่ายนี่แหละในเรื่องของการเงินนะคะที่คุณจะต้องควบคุมให้ดีเท่านั้นเองส่วนต่อมานะคะที่จะขยายเพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่จะหางานใหม่หางานใหม่ได้ไหมหางานใหม่ได้คุณจะได้งานจากไหนจะได้งานนะคะจากการที่จะมีเพื่อนแนะนำบางทีคุณอาจจะแค่พูดว่าโอ๊ยอยากจะเปลี่ยนงานจังเลยเพื่อนก็จะแบบสรรหางานนู้นงานนี้ให้คุณทำนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายจริงๆในเดือนนี้นะคะถือว่าดีไหมอันนี้ก็คือส่งผลดีแน่นอนแวดล้อมที่ทำงานใหม่นะคะรวมถึงในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของเงินเดือนทุกอย่างขึ้นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งพันธุนะคะพูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้องคนในครอบครัวของคุณ คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดใจกับญาติพี่น้องนะคะคนที่คุณอึดอัดใจเนี่ยจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะเขาอาจจะสร้างความอึดอัดใจหรือว่าสร้างปัญหาให้กับครอบครัวอยู่บ่อยๆทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นปัญหาที่คาราคาซังไม่สามารถแก้ไขได้นะคะส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยเป็นยังไงบ้างที่อยู่อาศัยคุณยังคงอยู่ที่นั่นได้ดีแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายแต่เอาเข้าจริงนะไหนดูซิถ้าเกิดย้ายไปแล้วจะดีไหมไม่ส่งผลดีเท่าไหร่นะสำหรับคนที่อยากจะแค่ย้ายที่อยู่แต่ว่าไม่ได้ซื้ออสังหานะไพ่ขึ้นมาว่าแนะนำว่าให้อยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะแล้วก็หมั่นนะเสริมนะคะในเรื่องของการที่เราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะต้องมีการทำความสะอาดมีการไหว้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ส่วนตำแหน่งปุตตะค่ะจะบอกเล่าอะไรอีกนะคะตำแหน่งปุตตะจะพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะหรือว่าคนที่นะคะเป็นเสาหลักนะคะเป็นหัวหน้าแบบนี้นะพูดถึงในเรื่องของลูกน้องของคุณเนี่ยก็คือมีทั้งดีและไม่ดีอ่ะบริวารมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปแต่ว่าจะส่งผลเสียอะไรกับคุณไหมไม่ได้ส่งผลเสียนะเพราะว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในณช่วงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะอย่าลืมนะชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งนะเชี่ยวชาญในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือบางทีมีอะไรที่แบบฉุกละหุกเข้ามากระทบตัวคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะควบคุมแล้วก็สามารถที่ทำให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะส่วนต่อมาค่ะสำหรับตำแหน่งอลินะคะนี่ศัตรูนะคนที่จะมีปัญหาหรือคนที่จะขัดแย้งด้วยนะคนนั้นเป็นใครขึ้นมาต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะที่จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณเขาอาจจะแบบพยายามที่จะมาพูดดีกับคุณแต่ว่ากลายเป็นว่าลับหลังเนี่ยอาจจะพูดถึงคุณในทางลบนะคะทำให้คุณเนี่ย คนอื่นเข้าใจคุณผิดละกันจะพูดยังไงดีเพราะว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันเหมือนกับเขามาหลอกทำดีกับคุณน่ะแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อใจคนง่ายอยู่แล้วนะคะเห็นเขาดีหน่อยบางทีเราก็มีความรู้สึกก็เหมือนกับมองใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยมองไปในเรื่องบวกเอาไว้ก่อนก็ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะตำแหน่งปัตตนินั่นเองสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วขึ้นมาว่าดีมากๆค่ะความสัมพันธ์ถึงแม้มันจะไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวารักกันหวานชื่นน่ะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถมองไปปลายทางถึงในเรื่องของบั้นปลายชีวิตได้เลยว่าคนนี้นี่แหละนะคะหรือเขาก็มองเราว่าแบบเรานี่แหละจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตเขาแล้วนะคะก็ถือว่าดีนะคะในเรื่องของการเสริมความหวานนะคะจะต้องไปพักผ่อนนะคะไปเที่ยวนะคะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็จะไปเที่ยวเกี่ยวกับน้ำอาจจะเป็นภูเขาหรือทะเลก็ได้นะเป็นการเสริมเป็นการกระชับความรักแต่ว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเด่นชัดมากที่สุดอะจากหน้าไพ่ที่ครูวิเคราะห์นะคะครูแนะนำว่าควรที่จะไปทะเลดีกว่านะจ๊ะตามนี้เลยส่วนคนโสดมาดูซิ คนโสดเป็นยังไง คนโสดชาวราศีเมถุนช่วงนี้คุณหยิ่งจังเลยอ่ะ คุณมั่นใจว่าตัวเองก็มีดีนะ <laughs> ฉะนั้นเวลาตอนที่มีคนอื่นเข้ามานะคะ มีเข้ามาไหมมีเข้ามาค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วคุณเปิดใจไหมคุณเปิดใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นไปตามที่มาตรฐานที่คุณตั้งเอาไว้ คุณก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก งั้นฉันอยู่คนเดียวแบบสวยๆดีกว่านะคะ เป็นแบบนั้นไปอีกนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนี่แหละในเรื่องของความรัก มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขโดยที่ไม่ได้ทำร้ายใคร นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว และต่อมานะคะก็คือจะเป็นพูดถึงในเรื่องของสุขภาพบ้างดีกว่านะคะ สุขภาพนะคะในเดือนนี้ก็คือจริงๆแล้วสุขภาพไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ อยู่ได้สบายๆแต่คุณอาจจะมีความวิตกกังวลค่ะนะคะ เป็นในเรื่องของความเครียดเครียดเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุไม่ได้ขึ้นมาร้ายแรงเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่จะมีแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ที่มันจะมีเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ที่ไพ่ขยายขึ้นมาอาจจะมีในเรื่องของการที่จะมีผื่นนะคะ หรือว่าเป็นลมพิษอะไรที่เกี่ยวกับผิวหนังนะจ๊ะ และส่วนตำแหน่งสุภะค่ะจะพูดถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลนะคุณจะได้เดินทางไกลหรือว่าไปไหนแบบที่คุณไม่ได้วางแผนไม่ได้ตั้งใจเอาไว้นะคะการเดินทางไกลจะส่งผลดีไหมนะคะครั้งนี้มาดูกันซิส่งผลดีแน่นอนค่ะโดยเฉพาะคนที่มีในเรื่องของการคิดการวางแผนที่แบบจะไปไหว้พระไปเสริมดวงเพราะว่าตำแหน่งสุภะเนี่ยนอกจากจะหมายถึงผู้ใหญ่ที่เข้ามาสนับสนุนเราแล้วจะหมายถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยในเรื่องของการกราบไหว้การเดินทางถ้าเกิดบางคนที่อยากจะไปขอที่เกี่ยวกับในเรื่องของงานเงินให้ไปได้เลยนะคะทีนี้จะแนะนำเป็นที่ไหนถ้าเกิดสมมติว่าจากหน้าไพ่นะคะขึ้นมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะต้องไปกราบไหว้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ชายนะคะที่เกี่ยวกับเงินทองครูก็จะแนะนำเป็นในเรื่องของการไหว้นะคะท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะจะเป็นวัดจุฬามณีก็ได้หรือว่าจะเป็นที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะคะที่คุณศรัทธานะคะแต่ขอให้เป็นในเรื่องของบูชานะคะหรือว่าในเรื่องของการกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนั่นคือสิ่งที่จะเสริมในเรื่องของงานและเงินดีที่สุดค่ะ และต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งนะคะวินาศละ เรื่องเสื่อมเสียเรื่องที่คุณจะต้องระวังนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของความคิดเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกไปว่าสุขภาพนะคะจะเน้นนะคะไปในเรื่องไหนในเรื่องของความเครียดอยู่แล้วฉะนั้นตำแหน่งวินาศก็คือขึ้นมาว่าคุณอาจจะมีความคิดวนเวียนหรือว่าวิตกกังวลเรื่องใดเรื่องนึงเป็นพิเศษนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณนี่แหละนะคะที่ทำให้เหมือนกับว่าคุณคาดหวังเยอะแล้วพอไม่เป็นอย่างหวังคุณมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเมื่อไหร่มันจะสมหวังสักทีนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นความเครียดโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำค่ะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งลาภะพูดถึงอะไรบ้างอาชีพเสริมเพิ่มเติมค่ะสามารถทำได้นะคะจะมีคนคอย สนับสนุนคุณนะคะ หรือบางคนแบบจะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ออฟไลน์ อันนี้คือดีหมดเลยนะคะ จะมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องจะได้เงินอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีแน่นอนค่ะ จะได้จากไหนจะได้จากพระใหญ่ในบ้านนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ อาจจะเป็นเลขอายุของท่านปีเกิดของท่าน หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับท่าน อันนี้มีโอกาสแนวโน้มสูงมากๆเลยค่ะ ส่วนเลขนำโชคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เลขนำโชคสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ จะเป็นเลขไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวครูหยิบให้ทั้งหมด4ใบนะคะอ่ะมา เดี๋ยวสับอีกนิดนึง <laughs> ไพ่ดูจะกระจัดกระจายไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยอ่ะมาอีกรอบหนึ่งละกันนะคะ เพื่อความขลังอ่ะหลุดมาแล้วใบหนึ่งนะคะมาหยิบทั้งหมด4ใบนะจ๊ะ เลขแรกนะคะ ก็คือจะเป็น5 7 7 8นะคะ 5 7 7 8 ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนการทำบุญเสริมเพิ่มเติมเดี๋ยวดูให้นิดนึงนะจ๊ะ การทำบุญเสริมเพิ่มเติม ขึ้นมานะคะ ให้เน้นเป็นในเรื่องของการบริจาคเงินค่ะ จะเป็นบริจาคให้กับ ผู้ป่วยหรือว่าคนยากไร้ก็ได้ให้เขาเหมือนกับว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จะส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะปลดล็อกในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูดวงฟรีเพิ่มเติมไปเจอกันได้ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ จะมีการไลฟ์นะคะ ถามสดตอบสดนะคะ ในเพจนะคะ เป็นประจำอยู่แล้วไปกดติดตามเอาไว้ ส่วนช่องทางนี้นะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ง่ายๆโดยการกด Subscribe และกดไลค์ค่ะ และเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ